สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา เทคนิคการออกแบบและตกแต่งบ้านประหยัดพลังงานค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับการออกแบบ และตกแต่งบ้านแนวใหม่เพื่อการประหยัดพลังงานค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ชวาน พันดวงเนตร อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับแสงธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อาจารย์คะ นอกจากแสงธรรมชาติแล้วเนี่ย ยังมีแสงอีกประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าแสงประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้แสงประดิษฐ์มันคืออะไร แล้ว แบ่งออกเป็นกี่ประเภทยังไงบ้างคะ
ครับแสงประดิษฐ์ก็คือแสงทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับจริงๆก็มีพัฒนาการมานานเหมือนกันแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันว่าบ้านประหยัดพลังงานเนี่ยจะต้องมีแสงประดิษฐ์เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยแรกๆก็เป็นการใช้การเผาไหม้เช่นการจุดเทียนการจุดไฟจุดคบเพลิงจุดตะเกียงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยประสิทธิภาพก็จะไม่ค่อยดีแสงให้ความสว่างได้น้อยแล้วก็ให้มีความร้อนสูงนะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นหลอดที่ใช้การเผาไส้โลหะเช่นหลอดไส้จนไปถึงหลอดที่เป็นแรงดันแก๊สแบบต่างๆนะครับอย่างที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเช่นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับเป็นหลอดเรืองแสงนะครับหรือปัจจุบันนี้หลอดที่มี
ค่ะ
เข้ามาใช้ในบ้านประหยัดพลังงานมากขึ้นก็คือหลอดประเภท LED นะครับซึ่งเป็นการเรืองแสงของไดโอดนะครับ
อ่าฮะค่ะ อืม
แสงพวกนี้เนี่ย ที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็คือจะลดการสั่นของแสงนะครับถ้าเป็นแสงหลอดเรืองแสงแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีการกระพริบถี่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่เหมาะกับการอ่านหนังสือ นะครับแล้วก็ แสงพวกปัจจุบันนี้ก็จะมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นใช้แสงได้น้อยลง ใช้พลังงานน้อยลงในขณะที่ได้แสงเท่าเดิมนะครับ
อาใช่อืม ค่ะ
ทำให้การออกแบบที่ดีเนี่ยถ้าออกแบบควบคู่ไประหว่างใช้แสงประดิษฐ์กับแสงธรรมชาติได้เนี่ยก็จะช่วยให้ประหยัดไฟฟ้าในการสร้างแสงด้วยแล้วก็ลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวอาคารด้วยนะครับเมื่อไหร่ทำสองอย่างนี้ได้พอดีก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะจากที่อาจารย์พูดถึงลักษณะของแสงธรรมชาติแล้วก็เรื่องของทิศทางของแสงตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปประเด็นอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าเราสามารถนำความรู้สองส่วนนี้มาใช้ในการจัดวางองค์ประกอบใน ห้องหรือส่วนต่างๆในบ้านได้อย่างไรบ้างคะ
ครับลำดับแรกนะครับก็คือชนิดของแสงนะครับ
ค่ะ
เป็นไปได้นี่ให้หลีกเลี่ยงแสงตรงให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราใช้แสงที่เป็นแสงกระจายให้มากที่สุด บริเวณใดก็ตามที่ไม่โดนแสงแต่ว่าต้องการให้มีแสงเข้าไปเนี่ยการใช้ระบบเป็นแสงสะท้อนเนี่ยก็จะช่วยควบคุมทิศทางแสงได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ส่วนทิศทางถ้าเป็นทิศทางของแสงจากด้านบนควรจะมีพื้นที่ให้น้อยที่สุดนะครับไม่ควรเกิน 5% ของพื้นที่หลังคา ส่วนพื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มแสงสว่าง ใกล้ๆกับช่องเปิดได้ดีกว่า
ค่ะ
ยิ่งช่องเปิดมีตำแหน่งสูงขึ้นก็จะสามารถรับแสงสว่างได้มากขึ้นครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติหรือแสงประดิษฐ์ถ้าแบ่งตามการใช้งานแล้วอย่างเช่นห้องนอนเนี่ยเป็นห้องที่ไม่ต้องการความสว่างมากนะครับเพราะว่าเป็นห้องที่จะใช้พักผ่อนอาจจะมีไฟบางจุดที่หัวเตียงหรือว่าไฟกลางห้องที่ไม่จำเป็นต้องมีแสงสว่างมากนัก
ค่ะ ค่ะ
ห้องที่ควรจะมีแสงสว่างมากอาจจะเป็นห้องทำงานห้องรับประทานอาหารนะครับหรือห้องอ่านหนังสือที่ต้องใช้สายตามากๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนห้องบางห้องห้องเฉพาะอย่างเช่นห้องที่ใช้ทำงานศิลปะการเลือกสี หรือว่าการถ่ายทำอะไรก็ตามนะครับควรจะเลือกแสงที่เป็นแสงที่มีสีขาวหรือแสงธรรมชาตินะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นแสงที่เป็นสีเหลืองสีชมพูสีอื่นๆนะจะทำให้เกิดการเพี้ยนของสีในการเลือกหรือว่าในการทำงานได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแสงธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ชวาล พันดวงเนตรเป็นอย่างมากค่ะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ